สวัสดีครับทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมกลับบ้านเก่า Gaming นะครับเราอยู่กันกับGenshin Impact และวิธีการปราบบอสตัวใหม่นะทุกคนนะ ก็คือบอสคิวบิดไฟนะครับสิ่งที่แนะนำเลยทุกคนก็คือจะต้องมีน้ำในปาร์ตี้นะทุกคนนะถ้ามีดินมาด้วยจะดีมากเพราะว่ามันจะได้สร้างโล่ป้องกันในตัวนี้นะครับเพราะมันตีมีความแรงอยู่ครับทุกคนครับ
命运倒映水中。
มันมีความแรงพอสมควรครับเนี่ยพยายามหลบ skill มันให้ได้นะทุกคนนะ แล้วก็ทำลายโล่มันก่อนครับมาถึงปุ๊บมันจะมีโล่ทุกคนเนี่ยแล้วพลังโจมตีมันจะแรงมากนะบอกไว้ก่อนนะครับทุกคนครับโดนเข้าไปนี่ร้องนะครับ ร้องนะบอกเลยว่าหลบให้ได้ครับทุกคนครับแล้วก็กางโล่ไว้ครับทุกคนครับกางโล่ไว้แล้วก็ตีเข้าไปครับเนี่ยจังหวะนี้ครับโยนเป็นแปลงร่างเป็นงูนี่มันจะปล่อยลูกไฟนะทุกคนนะเราต้องหลบให้ได้ครับไอ้เนี่ยลอยแรงแรงแรงเนี่ยโดนละโดนละมาเอ้ยไม่ทันครับทุกคนครับโดนเข้าไปจนได้ครับเนี่ยโอ้โหก็กินยาแล้วครับทุกคนครับ เกือบไม่ทันครับทุกคนครับ พยายามเอาน้ำมาครับเพราะน้ำสามารถทำลายโล่มันได้เร็วที่สุดนะทุกคนนะ จังหวะนี้ครับทุกคนครับเนี่ยดับได้ละโอเคพอดับแล้วนะครับเดี๋ยวมันก็จะทำการปักเสานะทุกคนนะจังหวะนี้นะครับเราจะตีมันได้แป๊บหนึ่งนะครับรีบตีเลยครับทุกคนครับแบบนี้ครับทุกคนครับ
命运再次显现，水中幻月。
ตีได้รีบตีไปก่อนครับทุกคนครับแล้วก็หลบเสาด้วยครับเนี่ยโดนแรงนะทุกคนนะอย่าปล่อยให้ตัวน้ำตัวตายครับแล้วก็นี่ครับรีบทำลาย fragment มันด้วยการเอาน้ำแปะนะครับทีเดียวมันจะแตกเลยนะทุกคนนะถ้าเป็นน้ำนะครับ ถ้าเป็นธาตุอื่นก็จะอาจจะหลายทีหน่อยนะครับเนี่ยแต่มันจะค่อยๆสร้างโล่ขึ้นมาเห็นไหมทุกคนด้านขวามือของเลือดของมันนะทุกคนนะตอนนี้เราจะเห็นว่ามันเริ่มมีรูปโล่ขึ้นมาครับทุกคนครับ
命运
เริ่มมีรูปโล่ขึ้นมาทีละนิดทีละนิดครับถ้ามันเต็มเมื่อไหร่มันจะกลับมาสร้างโล่นะทุกคนนะเพราะฉะนั้น
倒映水中。
เราจัดการอะไรได้เราจัดการไปนะครับทุกคนครับจังหวะนี้ครับยิงเข้าไปก็ยิงครับทุกคนครับแล้วก็ป้าบป้าบครับทุกคนครับป้าบป้าบไปเรื่อยเลยครับทุกคนครับ จังหวะนี้ครับน้ำต้องมาแล้วครับน้ำต้องมาแล้ว น้ำต้องมาแล้ว ต่อครับทุกคนครับเนี่ย fragment มาต้องรีบทำลายนะครับทุกคนครับอย่าให้มันดูดโล่ให้ไปเกินเยอะที่สุดนะทุกคนนะ ไปครับทุกคนครับได้ไป2ขีดนะครับทุกคนครับได้ไปแค่2ขีดนะครับรอบละ1ขีดนะครับเราก็จะต้องรีบจัดการมันนะทุกคนนะเราต้องรีบจัดการมันครับทุกคนครับจังหวะนี้ครับ นี่ครับทุกคนครับ ฟาดนิด ฟาดเข้าไปครับทุกคนครับ ไปครับทุกคนครับ 50% ละ50% ละ คิดว่ามันน่าจะกางโล่ได้รอบนึงอ่ะจังหวะนี้นะครับทุกคนครับจังหวะนี้น่าจะกางโล่ได้รอบนึงครับหลบครับทุกคนครับ
命运的虚影。
ปักเข้าไปครับไม่ทันครับทุกคนครับจังหวะนี้ครับรอครับรอครับ แปะเขาให้ครับทุกคนครับแปะเขาให้นะครับทุกคนครับต้องทำเวลานิดนึงครับสวยครับทุกคนครับจังหวะนี้ครับ
天命既定，
ปักน้ำไปเลยครับทุกคนครับปักน้ำไปเลย
水中幻月。
เอายังไงเอ่ยแตกไหมรอจังหวะครับทุกคนครับจังหวะนี้ครับแตกไหมล่ะแตกไหมล่ะไม่แตกครับทุกคนครับเสียฟรีครับทุกคนครับเสียฟรีครับเสียฟรีก็ฟาดครับทุกคนครับฟาดครับ เหลืออีกประมาณ 25% นะครับหวังว่ารอบนี้จะแตกนะทุกคนนะ ไม่งั้นมันกลางโล่นะครับ ตอนมันกลางโล่นี่มันจะตีแรงมากนะทุกคนนะตีครับทุกคนครับลืมตีครับทุกคนครับลืมตีครับพลาดครับโอ้โหพลาดครับทุกคนครับงานหยาบแล้วครับทุกคนครับ รีบทำลาย fragment ครับทุกคนครับรีบทำลาย fragment จังหวะนี้ครับแปะเข้าให้ครับสวยครับทุกคนครับสวย ตีเข้าไปก่อนตีเข้าไปก่อนครับจังหวะนี้กางโล่ไปด้วยครับทุกคนครับกางโล่ไปด้วย ตีครับทุกคนครับมาแล้วครับทุกคนครับมาแล้ว ปักเสาครับทุกคนครับสวยครับ
命运倒映水中。
ตีเข้าไปครับตีเข้าไปตีเข้าไปแล้วก็ยังไงแล้วก็ยังไงเปลี่ยนตัว ไม่ทันครับทุกคนครับไม่แตกครับ โอ้โหนี่จังหวะสุดท้ายครับทุกคนครับจังหวะสุดท้าย จังหวะนี้ครับทุกคนครับ
审判。
ป้าบป้าบครับทุกคนครับ
安了。
แตกไหมครับทุกคนครับแตกครับเรียบร้อยครับโอ้โหได้ achievement เลยนะทุกคนนะถ้าปราบมันได้โดยที่มันไม่ทันกลางโลกครั้งที่2นะทุกคนนะจะได้ achievement มาด้วยนะครับนี่แล้วเราก็ได้ ของรางวัลมาเลยนะทุกคนนะ ปึ๊บก็ให้นะครับนี่ก็จะเป็นของบอสใหม่นะทุกคนนะจะเป็นรูปคิวบิสแบบนี้นะทุกคนนะขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับนะทุกคนนะต้องมีน้ำนะทุกคนนะบาบาร่าหรือ ใครมีโคชิดะจะได้เปรียบบอกเลยว่าใครมีโคชิดะจะได้เปรียบครับเพราะว่า มันทำ damage ตอนจังหวะมันกลางโล่น้อยมากอ่ะสังเกตเมื่อกี้ไหมทุกคน พอเราทำลายโล่มันรอบแรกเสร็จแล้วนะทุกคนนะมันก็จะปักเสาสลับกับยิงไฟสลับปักเสายิงไฟนะทุกคนนะซึ่งจะเป็นจังหวะที่แบบเรามีเวลาทำลายมันแค่น้อยอ่ะนะทุกคนนะ เพราะฉะนั้นถ้ามีตัวที่แบบตีแรงๆนะครับน้ำแข็งแรงๆน้ำแรงๆก็จะได้เปรียบเนาะนี่พี่ไม่ได้เอา damage น้ำแข็งมาเลยนะโรเซเลียก็กำลังปั้นใหม่นะทุกคนนะ ถ้าเป็นน้ำแข็งหรือว่าน้ำแรงๆนี่ก็จะได้เปรียบนะทุกคนนะเอาบาบาร่าชาร์จตีนะครับพี่ว่าน่าจะได้เรื่องนะโอเคขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ นี่คน challenge ใหม่นะครับทุกคนครับ โอ้โหเยอะเลยอะ challenge ใหม่เยอะเลยครับทุกคนครับ